สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพนคนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปน จะมาแชร์สูตรทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่ไม่ง้อกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า แต่อร่อยแซ่บเวอร์เลยจ้า มาดูวิธีการทำเลยจ้า ตีนไก่ต้ม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ทิ้งน้ำไปเพื่อทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ต้มอีกรอบหนึ่งหนึ่งชั่วโมงจ้า ก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ จะได้มีรสชาติจ้า เครื่องปรุงที่ใช้ก็จะมี หอมแดง ขิง พริก ผักชีลาว แล้วก็ใบหอมจ้ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลากระป๋องจ้ะ ปลากระป๋อง แล้วที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี่จะแซ่บจะนัวก็อยู่ที่น้ำปลาร้าจ้า อันนี้ขาดไม่ได้เลย มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะจ๊ะค่ะ แล้วก็อุ่นตีนไก่ให้มันร้อนนะคะ แล้วเราก็เอาขิงพริกพวกนี้ลงไปเลย หอม นี่แหละค่ะ สูตรของคนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปนจ้ะ แล้วก็ยียีนะคะ ยียีปลากระป๋อง ให้ละเอียดก่อนค่ะ ทุกอย่างมีขายในแมคโดนัลด์จ้ะ เราอยู่ต่างแดนเนาะ เราก็ต้องดัดแปลงเมนูให้มันตามวัตถุวัตถุดิบที่มีอยู่จ้ะ ถ้าจะสั่งซื้อจากร้านไทยมันก็แพงจ้ะ แล้วก็ช่วยสามีประหยัดเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เทลงไปยีเสร็จแล้วก็เท เทลงไปเลยจ้ะ เพราะกินคนเดียวก็เลยเอาแค่กระป๋องเดียวจ้ะ ถ้าทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนค่ะ ตีนไก่มันจะดูดรสชาติ แล้วก็ตีนไก่จะอร่อยมากเลยจ้ะนี่ค่ะ แล้วก็รอให้เดือด รอทุกอย่างสุกค่ะ เราใส่ปลาร้า ปลาร้า น้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้เลย ไอ้ตัวนี้ที่ความแซ่บความนัวความอร่อยมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปก่อนสักสองช้อนค่ะ ถ้าไม่พอค่อยมาเติมทีหลังค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรน้ำยาขนมจีนตีนไก่ของเมียฝรั่งสเปน อืม กลิ่นหอมมาแล้ว ไอ้นี่เอาสุดท้ายค่ะ ค่ะ ตอนที่จะปิดหม้อค่ะ ค่อยเอาลง เออผักชีลาวแล้วก็ใบหอมจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือนี้ก็จบเลย ก็กินกับขนมจีนได้เลยนะคะค่ะเมื่อหอมสุกแล้วนะคะ หอมแดงสุกแล้วเราก็ใส่ผักชีลาว ใบหอมเลยจ้ะ แค่นี้แล้วค่ะ ง่ายมากเลย รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก แล้วก็ตีนไก่เราก็ตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ดูเปื่อยน่าดูเลย เปื่อยยุ่ยละลายในปากเลยจ้ะ เสร็จแล้ว เสิร์ฟได้แล้วจ้า มากินด้วยกันนะคะ ปิดเตา พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผักเคียงก็จะมีรุกคุราจ้ะ จะขมนิดๆ เหมือนผักกาดฮีนบ้านเฮานะจ้ะ แตง ถั่ว แครอท สะระแหน่จ้า เส้นขนมจีนก็ขายในสเปนจ้า ถุงละ หนึ่งจุดสี่ห้า ไม่ใช่ หนึ่งจุดสี่เก้า ยูโรจ้า อร่อยอร่อย มาแซ่บนำกันได้จ้า บักถั่ว แครอท แตง รุกคุรา แซ่บๆจ้า แซ่บๆ ขนมจีนตีนไก่ค่ะ อร่อยอร่อย มากินนำกันด้วยจ้า ไก่ละลายในปากเลยจ้ะ มากินด้วยกันนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ